สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยศุกร์ที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเรา เพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าครับมานะครับร่องมรสุมหรือร่องฝนแรกของฤดูกาลที่มีกำลังปานกลางตอนนี้ได้มีการพาดผ่านอยู่ที่ตอนบนของภาคเหนือและลาวตอนบนนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียขณะที่ข้างล่างก็มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมอันดามันตอนบนและประเทศไทยตอนบนอยู่ในระดับกำลังปานกลางครับแบบนี้ในบริเวณภาคเหนือและอีสานตอนบนใกล้ๆแนวร่องมรสุมนี้จะมีเรื่องของฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นนะครับส่วนภาคใต้มีได้แค่ฝนฟ้าคะนองบางแห่งครับเนื่องจากว่ายังคงมีความกดอากาศสูงจากทางซีกโลกใต้มาปกคลุมอยู่ทำให้มีฝนน้อยในช่วงเวลานี้อย่างเห็นได้ชัดนะครับและจากนี้คุณผู้ชมต้องระวังเพิ่มนะครับเพราะว่าเจ้าร่องมรสุมหรือร่องฝนนั้นจะเลื่อนลงมาพาดผ่านที่บริเวณภาคเหนืออีสานตอนบนและลาวตอนบนในช่วงวันอาทิตย์นี้เป็นต้นไปครับแถมลมมรสุมก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยแบบนี้ก็จะทำให้ภาคอีสานภาคกลางและภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับโดยมีฝนตกหนักมากในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกครับส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนก็จะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรได้เลยนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมศุกร์ที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ครับ ขอให้คุณผู้ชมนะครับยกการ์ดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้อย่างต่อเนื่องอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้แม้ว่าบางพื้นที่อาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรในช่วงเวลานี้ก็ตามนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ฟ้าฝนจากนี้จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆส่วนชาวเรือและผู้ที่เดินทางทางเรือในทะเลนั้นในอ่าวไทยและอันดามันควรใช้ความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ต่อไปนี้ครับให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขัง เจ็ดถึงเก้า มิถุนายนนะครับภาคเหนือก็คือชาวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านตากพิษณุโลกเพชรบูรณ์ครับอีสานก็คือที่เลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นภาคกลางก็คือกาญจนบุรีราชบุรีภาคใต้ตอนบนคือเพชรบุรีครับและภาคตะวันออกที่ปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีตราดครับส่วนคนที่ต้องระวังน้ำหนุนสูงในช่วงเวลานี้ครับภาคตะวันออกก็คือที่ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดภาคกลางก็คือสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการและกรุงเทพมหานครครับส่วนภาคใต้ก็ต้องระวังที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานีนราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลครับปิดท้ายเตือนฝนเพิ่มฝนหนักมากล่วงหน้าครับผมย้ำครับ เก้าถึงสิบสอง มิถุนายนในภาคอีสานภาคกลางและภาคใต้ฝั่งอันดามันท่านจะมีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นนะครับแต่สำหรับภาคเหนือและภาคตะวันออกนั้นจะมีฝนตกหนักมากเกิดขึ้นคลื่นลมในทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนก็มีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ผู้ชมเตรียมการรับมือล่วงหน้ากันไปด้วยเลยนะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยโดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะนี่คือ สามร้อยองศา Go Green สวัสดีครับ